สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านนายหัวนะฮะกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะอีกหนึ่งคันวิ่งเข้ามาใหม่นะครับเป็นรถใช้งานนะฮะด้านหลังเป็นตัวเคลลี่บอยทึบนะครับนะรถหน่วยงานนะครับรถเช่านะของบริษัทไทยโอลิกนะครับตัวนี้เป็น2.4นะฮะตัว Entry นะครับนะปี 2020 นะฮะเลขไมล์96,000 โลนะฮะราคาดีด้วยนะ 379,000 บาทนะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะดูทะเบียนก่อนนะ 1347 นะฮะนะครับพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะฮะนะครับคันนี้สวยเลยทีเดียวนะครับนี่คือรถแรกเข้านะฮะภายนอกนะครับไม่มีบุบไม่รักยิ้มนะครับไฟหน้าเป็นเน้นใช้งานทั่วไปพี่นี่ตัวนี้เป็น multi-reflector ธรรมดานะไฟหลอดธรรมดานะครับยางไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะยางเป็นปี 2025 พี่นะเป็นไฟโซนนะครับดูให้รอบๆก่อนนะครับสภาพประมาณนี้ นี่ด้านข้างนะครับ นะฮะด้านหลังเป็นตัวเคลลี่บอยที่เป็นทึบนะครับรถใช้งานฮะ1347คือทะเบียนนะครับนะสภาพ ผมว่าโอเคเลยนะใครที่หารถราคาไม่แรงนะฮะ379,000 บาทพี่นะครับปี 2020 เลขไมล์96,000 โลครับติดฟิล์มน่าจะประมาณ80นะฮะ ฟิล์มน่าจะประมาณ80นี่ นะฮะประมาณนี้ผมไม่ได้กุญแจมานะครับนะเดี๋ยวดูภายในกันปุ๊บ เดี๋ยวเปิดภายในไปทีละจุดเลยกันนะครับ นี่ นะสภาพภายในนะครับ เนี่ยฝั่งด้านซ้ายก่อน นะฮะโอ้โห เน้นใช้งานนะครับมันไม่ได้ช้ำอะไรเลยพี่นะครับเลขไมล์90,000เนี่ยรถใช้5 ปี 6 ปีนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ นะครับฟิล์มติดเข้มมาเลยเนี่ยภายในเป็นเบาะผ้าครับ นะแล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับนะแอร์ปรับมือธรรมดา นะฮะ วิทยุเดิมโรงงานครับ นะได้สภาพนี้เลยไม่ช้ำนะครับ ไปดูสภาพตรงนี้ไม่ช้ำเลย นี่ด้านหลังใส่เบาะมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็น cab นะฮะ cab เกียร์ธรรมดานะกระจกเดิมนะฮะโตต้าพี่ มีลำโพงให้นะครบถ้วนพี่ถูกต้องตามอัตลักษณ์ตัวนี้น็อตเดิมนะครับ นะฮะหลังคาเดิมน็อตเดิม นี่ สภาพประมาณนี้เลยนะฮะ Z Edition นะ เนี่ยดูด้านท้ายหน่อยเปิดได้ไหมหลังคาเป็นของสามมิตรนะ ปึ๊บ ประมาณนี้ นะฮะใครจะเอาไปใช้งานต่อนะฮะขนของนะฮะ นี่สภาพมีตะแกรงให้ด้วยนะครับ liner ไม่ช้ำนะฮะแม็ก liner ด้านท้ายเดิม นี่ไปดูสภาพ นะผ่านการใช้งานนะฮะแต่ไม่ช้ำมากนะฮะไม่ช้ำนะครับนี่ท้ายเดิมครับไม่มีชน นะแล้วก็ตัวเคลลี่บอยครับ นะเคลลี่บอยไม่แตกนะครับโช้คเดินฝาได้สุดกระบอกพี่ นะครับด้านท้ายนี่ นะสภาพสวยนะใครหา รถใช้งานอยู่นะครับนะมาดูที่นี่ก่อน นี่หลังคาเคลลี่บอยสวยครับไม่ช้ำเลย นะฮะของสามมิตรนะสามมิตรนะครับด้านท้ายกันชนท้ายมาให้ สภาพ มาดูฝั่งคนขับครับ นะฮะปึ๊บ แผงประตูนะฮะตรงนี้เป็นผ้านะฮะ นะครับกระจกไฟฟ้านะครับขึ้นลงออโต้คนขับ นะ ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ พับมือธรรมดานะครับซีลกาวสวย เนี่ยกระจกเดิม เดิมทุกบานพี่นะฮะเลขไมล์ครับ 96,000 โล นี่ ในสภาพเดิมนะฮะผมไม่ได้สตาร์ทนะครับเบาะผ้าสวย ไม่ช้ำนะฮะ แล้วก็เป็นเบรกคันเร่ง คลัตช์นะฮะผ้ายางรองพื้นเดิม นะฝั่งนี้ นี่ เดิมครับแคปเดิม นะกระจกเดิมครับ นี่ ด้านหลังใส่ตัวเบาะ แคปมาให้แล้วนะครับ อุปกรณ์เดี๋ยวดูก่อนถ้าไม่มีเดี๋ยวใส่ให้นะครับมีครบถ้วนนะครับ นี่เบาะสวย นะใช้ได้เลยพี่เบาะไม่ขาดนะฮะไม่ช้ำนะฮะพวงมาลัยสวย มีรู้สึกมีแบ็คให้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องหน่อยนะฮะผมถ่ายทำคนเดียวนะ ถือกล้องคนเดียวครับ มาครับปุ๊บ ฝากโปรงครับฝากโปรงหน้านะ ไม่ต้องเป็นอาร์คอยู่ครบ น็อตฝานะ ฝั่งนี้น็อตฝา นะครับแผ่นเพจ นี่ หลัดเครื่องตัว 2GD นะฮะ นะครับ แล้วก็คันบนหม้อน้ำพี่ ได้สภาพเดิมนะผมใช้มือถือคนเดียวนะครับ มันจะสั่นๆหน่อยนะ สภาพประมาณนี้เลยนะฮะถังพักนะฮะแล้วก็ นี่ นะครับฝาวาล์วครับแห้งๆเดิมๆน้ำมันเบรกนะฮะปั๊ม ABS มี ABS ด้วยนะคันนี้นะครับน้ำมัน power แบตเตอรี่นะฮะนะครับ แล้วก็ กรองโซล่านะครับ เดิมๆพี่คันนี้นะครับ 379,000 บาทนะฮะนะครับเบอร์ผมด้านล่างนะใครสนใจนะครับนะ0932699898นะบีมเพชรยนต์นะครับบริการฝ่ายขายนะครับแล้วก็ช่องทางของ Line แอดนะฮะนะครับ @66 BBB นะฮะนะครับ6 2ตัว B 3ตัวนะครับ แคปรูปแล้วส่งมาได้เลยเนี่ยคันนี้นะครับ 379,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 6-7 พันนะฮะคันนี้นะครับซื้อในบุคคลก็ได้ซื้อนามบริษัทก็ได้ นะครับรถสวยอยู่ยางปี 25นะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับด้านบนหลังคาเคลลี่บอย นะเป็นของ3มิตรนะฮะเป็นแบบทึบนะครับเป็นแบบทึบฟิล์มติดมาเข้มเลยนะครับฟิล์มติดมา80นะฮะผมว่าได้80นะฮะด้านหน้าด้วย นะค่อนข้างทึบเลย นะครับอ่ะใครหารุ่นนี้อยู่ในให้ไว้แล้วกัน 379,000 บาทนะครับ นะฮะโอเคลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ